สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับตัว Printer Multifunction อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่าตัว HP นะครับ LaserJet Pro 400 MFP M425dn นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบ LCD เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะครบครันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จอมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณสมบัติของตัวนี้นะครับ ความเร็วในการพิมพ์นะครับอยู่ที่ 33 แผ่นต่อนาทีนะครับ ความละเอียดนะครับในการพิมพ์อยู่ที่ 1,200 คูณ 1,200 dpi นะครับ มีโปรเซสเซอร์นะครับ 800 เมกะเฮิรตซ์นะครับ หน่วยความจำ 256 เมกะไบต์นะครับ ความเร็วของการปริ้นแผ่นแรกนะครับอยู่ที่ 8 วินาทีครับ รุ่นนี้นะครับมีการสแกนรองรับเป็นแบบ ADF นะครับในตรงนี้นะครับ รองรับได้ถึง 50 แผ่นครับ ความเร็วในการสแกนนะครับ 9 แผ่นต่อนาทีสำหรับสีนะครับ และที่ 20 แผ่นต่อนาทีสำหรับขาวดำนะครับ รุ่นนี้รองรับการใช้งาน รับส่งแฟกซ์ด้วยนะครับ และช่องกระดาษนะครับ รองรับอยู่ที่ 500 แผ่นครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นการปริ้น รองรับการปริ้นงานแบบ 2 หน้าด้วยนะครับ และมีการเชื่อมต่อนะครับ ผ่านรูปแบบ USB นะครับ เป็นแบบ 2.0 และแบบ เชื่อมต่อผ่าน LAN นะครับ ที่ 10 100 และก็ 1,000 นะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะครับด้วยที่ฟังก์ชันมีครบครันขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องปริ้นรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากนะครับ มาดูรูปแบบคร่าวๆกันเลยนะครับ อย่างแรกครับช่องนี้นะครับจะมีขนาดใหญ่นะครับ นะฮะ ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งรองรับการสแกน ADF ได้หลายแผ่นมากยิ่งขึ้นในครั้งเดียวนะครับ มีถาดแบบแฟลตด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ถัดมาอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถาดเนี่ยรองรับได้ 500 แผ่นครับ ก็เติมครั้งหนึ่งก็ลืมกันไปเลยนะครับ และก็ถาดที่1เนี่ยนะครับ สามารถรองรับได้นะครับ ตามสเปคบอกไว้ว่า 250 แผ่นนะครับ และก็นะครับ มีช่อง USB นะครับที่เพิ่มขึ้นมา และหน้าจอนะครับที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ กดเข้าไปดูอะไรก็จะง่ายมากขึ้นนะครับเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตลับหมึกครับ เป็นชนิด CF 280นะครับเป็นเบอร์28เป็นเบอร์80นะครับ ตรงนี้จะนิดหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากว่าหัวตรงนี้จะเป็นหัวแบบ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตการปริ้นหน้า report สักนิดหนึ่งนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ กดเข้าใช้งานง่ายๆครับผมกดหน้า report ครับ Demo Page ครับเรียบร้อยครับ นะครับ หน้าทดสอบนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการแนะนำตัว HP LaserJet Pro 400 MFP M425dn นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ